สุดตะลึง สวยใสไร้ที่ติ แพนเค้กเผยหน้าสดในวัย สามสิบสี่ ปี เรียกได้ว่าเป็นนางเอกแนวหน้าของวงการบันเทิงอีกคนหนึ่งสำหรับสาวแพนเค้กเขมนิจ โดยเจ้าตัวเข้าสู่วงการบันเทิง จากการประกวดได้รับไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์และตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลก จากเวที Model of the World สองพันสี่ ที่ประเทศจีน มีผลงานการแสดงที่มีชื่อเสียง อาทิเช่น พลิกดินสู่ดาว บ่วงหงส์ เธอกับเขาและรักของเราเป็นต้น และมีผลงานภาพยนตร์โฆษณาสินค้ามากมาย จนสาวแพนเค้กได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในเจ้าแม่ของพรีเซนเตอร์ จากสื่อหลายแขนงในวงการบันเทิง และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานหลายสิบปี จนทำให้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตาม ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานใหม่ๆออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ และถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว ก็ยังคงความสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน มีแต่ทวีคูณความสวยขึ้นมาก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองได้ดีจริงๆ ไม่ปล่อยให้ตัวเองดูโทรมเลยนะคะ แถมมีเวลาเมื่อไหร่ สาวแพนเค้กก็มักจะออกกำลังกาย ฟิตหุ่นเป็นประจำ จนทำให้ทุกครั้งที่สาวแพนออกมาโพสต์ภาพใน ไอ จี ก็มักจะเรียกคำชมจากแฟนๆได้อย่างถล่มทลาย ล่าสุดทำเอาแฟนๆฮือฮาเป็นอย่างมาก เมื่อสาวแพนเค้กได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเอง ในลุคตื่นนอนโชว์หน้าสดให้เห็นแบบเต็มๆ โดยสาวแพนเค้กเองได้ถ่ายคู่กับน้องหมาสุดที่รัก พร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ตื่นมาเจอเจ้าปู่อยู่ข้างๆเฉยเลย ถึงว่าทำไมอุ่นๆ เจ้าลูกหมาป่าเอ๋ย งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเห็นแล้วเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ ต้องบอกเลยค่ะ หน้าสดของสาวแพน สวยไร้ที่ติจริงๆเลยนะคะ